สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ ซึ่งสสนะคะได้มีการจี้รัฐบาลช่วยเหลือเงินค่าตัดอ้อยสดของชาวไร่อ้อยจำนวน 120 บาทต่อตันอ้อย และก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับสสนะคะพรรคภูมิใจไทยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังจากมีการลงพื้นที่พบปะประชาชนนะคะ ที่มีปัญหาที่ได้รับร้องเรียนนะคะ มากที่สุดในช่วงนี้ก็คือเงิน 120 บาทต่อตันอ้อยของชาวไร่อ้อย และก็ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน ถึงแม้ว่าจะมีการประชุมนบข.ไปแล้วในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นะคะ แต่ก็ยังมองว่ายังไม่มีความชัดเจนหรือว่ากระจ่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และก็เกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวของรัฐบาลแต่ก่อนนั้นนะคะ ไม่ใช่เพียงเป็นแต่การช่วยเหลือค่าเมล็ดพันธุ์หรือว่าชดเชยรายได้ในช่วงราคาข้าวตกต่ำแต่มันคือการลดภาระต้นทุนด้วยนะคะ ซึ่งก็สำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ นโยบายช่วยเหลือ ชาวไร่อ้อยที่จะชดเชยอ้อยนะคะ ก็คือการตัดอ้อยสด ตันละ 120 บาท จนขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน คือทั้งสองเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดนะคะ ก็ เกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วก็ชาวนาได้ร้องเรียนมานะคะ ในหลายพื้นที่ที่มีการลงพื้นที่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อย แล้วก็ขอเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะสำหรับสส เขต9นะคะพรรคภูมิใจไทยนครราชสีมาก็จะไม่ทิ้งชาวนา ก็จะเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้กับชาวนาและก็ชาวไร่อ้อยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอความชัดเจนนะคะ ให้กับทั้งสองเลยก็คือทั้งชาวไร่อ้อยและก็ชาวนานะคะ เพราะว่าต้องเร่งดูแลชาวไร่อ้อยเองก็จะเปิดหีบแล้วในเดือนธันวาคม ช่วงนี้ชาวนาก็มีการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือตอนไหน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ อย่างน้อยๆนะคะสสที่ บางท่านนะคะก็ได้มาออกมาเขาเรียกว่าออกมาเคลียร์นะคะ หรือว่าเร่งช่วยเหลือ ทั้งชาวนาหรือว่าเกษตรกรนั้น ไม่ว่าจะเป็นจำพวกไหนนะคะ ก็คือเกษตรกรก็อยากให้รัฐบาลเร่งนะคะ ช่วยเหลือแก้ไขในสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ ทั้งชาวนาชาวไร่อ้อยเองนะคะ ยังไงก็รอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางช่องจะรีบมาอัปเดต หรือว่ามาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบโดยเร็วนะคะ